คอเลสเตอรอลขึ้นอย่างสูงความดันขึ้นอย่างแรงอ่ะ
ใช่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านได้ยำหอยนางรมยอดกระถินนะครับอันยำนี่ยำน้ำปลาร้านะครับยำน้ำปลาร้าใส่ยอดกระถินแซ่บๆพี่น้องหอมหวนๆอยู่ได้ผักเครื่องเคียงกับซิมียอดกระถินแล้วก็ ผักชี หรือว่าอันผักหอมป้อมบ้านเฮานะครับพี่น้องแล้วก็หอมเจียวเน้นๆเน้นๆพี่น้องเอ้าพี่ครับไอพี่น้องครับก่อนสิไปกินแซ่บๆน้ำกันฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียโดยการกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
บอกว่าเจ้าทุกมืออย่าเพิ่งเบื่อพวกข่อยนะพี่น้องนะเอาพี่น้องอัน มากินน้ำกันครับ FC ของผู้ใหญ่บ้าน รัสเซียทั่วโลก มาแซ่บๆครับแรกครับพี่น้อง พี่น้อง หมูอ้วนกินครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม ใช้มือหยิบนะพี่น้องใช้มือหยิบด้วยพี่น้องขอโทษขออภัย
หวานนะ
หอยหวาน
เขาใส่อันนี้ได้ไหม
ใช่
พริกเผา ก็อันเนี้ย อะไรนะ หอมเจียว
หอมเจียว หอมเจียว น้ำจิ้มเด็ดมาก พี่น้อง ยอดกระถิน เด็ดใส่ไปเลยพี่น้องเป็นบ่
ถ้าใส่พริกเผาหน่อยอร่อยมากเลย
นี่ไง อยากได้จัง
ของข่อย
บ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มน้ำปลาร้า แซ่บหลาย
หอยเฮีย
ฮะ
หอยเฮีย
ทำไมเวลาดูโทรศัพท์แล้วก็เดินล่อนกันเดี๋ยวมันจะได้เปลี่ยนคนดูมั่งนะ
ไหน อืม อืมอร่อยแซ่บแบบเนี้ย
โอ้
อืม
แซ่บปะ
อืม
ปกติ อัน หมูอ้วนพวกกินหอย ไม่กินหอยนางรมใช่ไหม
กินแต่ไม่กินแบบนี้
กินแบบไหน
ไม่กินเยอะแบบนี้ไง ถ้าหมูว่ากินหมดเนี่ยพอดีอ่ะ
คอเลสเตอรอลขึ้นอย่างสูงความดันขึ้นอย่างแรงอ่ะ
ใช่แล้ว
พี่น้องแน่นเนี่ย แซ่บผักแซ่บนะ ผมจิ้มเปรี้ยวสะใจ หอยหวานหวาน มา
กินของกินสามตัวเลย นี่หน่อยหนึ่ง นี่
ความมั่งหลอกลอง
อืม อืม สามตัว
ลองมั่ง หมูอ้วนบอกว่าอร่อยว่ะฉัน เอาเงี้ยเบิด
เข้ากันไหมล่ะ
ครับ
หวานเจี๊ยบเลย น้ำตาลว่าหวานยังแพ้น่ะ
ว้าว
เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
พี่น้อง 4-5 ตัว
อืม เห็นปะ อืม
ดอกกระถินหวานหวานพี่น้องเข้ากันครับ
เขาก็เห็นข้างทางใช่ปะ
เก็บข้างทางมากเมื่อกี้ จอดรถเจ็บข้างทางแซ่บ โอ้
อืมโอเค อืมแน่
ต่อไป
อืม อืมโหเฮียเฮีย
หกหกหกไม่เฮียเฮีย ไม่เฮียบ้านฉัน
อะไรเหรอ
เออหกภาคกลาง เล่า บ้านนอก
เดี๋ยวนี้เราก็ฟันทิ้งไปแล้ว ฟันทิ้งไปแล้ว
อืม แบบ
อืม เกิดอาการมินหัวแล้วไง เกิดอาการมินหัวละ
กินเยอะอ่ะ
เยอะเกิน ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้ ผู้ใหญ่บ้านต้องรับผิดชอบ
ผมซื้อยาแก้เวียนหัวให้กิน
ฉีดยาไปแล้วเจ๊
<laughs> ซื้อยาจะ <laughs> ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ <laughs> โอ้
ฉันที่หาผัวใหม่
โห
ผิดไหม
แซ่บครับพี่น้อง
อืม
โอ้เผ็ด โอ้จะหมดแล้ว
ได้แล้ววะ
ฮะ
มันเริ่มนั่นแล้ว หอยตั้งเป็นกิโล ใครกินหอยนางรมเป็นกิโลเหมือนผู้ใหญ่บ้านบ้าง
มันเลยเป็นคนยังไงเนี่ยทำลายคู่
หลายผักหลายแน่พี่น้อง
กำลังจะกระโดดนะ
หอมเจียวแท้นะครับ
มันนี่โคตรจะเสียงดังหลายๆเนาะ เพราะว่า วันนี้มาบ้านยาย
รวมญาติ
วันรวมญาติ วันมันนี้วันแบ่งสมบัติกันพี่น้อง เขามาแบ่งที่ดินกัน
ไหนก็มีแต่ลูกแต่หลาน
คอยกะ <coughs> มากินกับเขาเนี่ยแหละเนี่ยกินนี่
อยากจะได้มีความสนุกสนานกับเขาสักที
ไม่ได้หรอกสมบัติกับเขา มันจะสมน้ำหน้า
เนี่ยไปทำงาน อยากไปทำงานก็ไปเลยก็ไม่รู้กูจะไปยังไงมายังไง ไปป้าก็ให้ไปอยู่หนองแควเลย
หอยเวลา เอามายำมันจะเป็นเมือกๆนะ
ใช่
เพราะอะไร
ก็มันเป็นหอยนางรม
เหรอ
จะทำไงไปหาทางกันเอาเอง
แต่ก็อร่อยนะ
หาทางกลับเอาเองลูกเราประมาณนี้
เนี่ย
หลายๆพี่น้อง
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
เริ่มจะอืดอ่ะ
ไกลเนี่ยไม่ไกล
หมดพอแล้วใช่ไหมเวียนหัวใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปสัมมนาคมกับเขาบ่ฮู้เรื่อง
เหมือนกับว่าเราจะต้องคอยรับคอยส่งเขาเราจะไม่ได้หลับได้
หมดอ้วนเพราะอะไรได้พี่น้องอิ่มแล้ว น้องเวียนหัวกินเยอะไม่ได้ พยาบาลซัวตายพี่น้อง <laughs>
เป็นสิ่งกับ
โอ้
ซื้อของมาหวาน
ผมเที่ยว จะได้
ไปไหนเลย
นี่อีกไง
ไหนเป็นโต๊ะไปไหนเขาไว้อ่ะ
เอามา
นี่อีกตัวหนึ่ง
นะ
สองตัวสามตัว
ตัวเล็ก
นี่อีกตัวหนึ่ง
คำนี้ก่อน
นี่อีกนี่
ใช้ได้สิ
นี่อีก อืม อืม อ่ะ
น้ำเบิด โอ้ ใช่ไหม จะได้แพง
แพงหรือเปล่าอิ่ม
บ่อิ่ม
หอยกิโลหนึ่งกินไม่อิ่ม ใครขายหอยนางรมมาขายให้ผู้ใหญ่บ้านนะเด้อสัก10 กิโลเนี่ย
ตายพอดี
เสร็จ ปากหัว
แซ่บพี่น้อง เบิร์ดแอนแลน เบิร์ดเองเสียง แป๊บนึง เคี่ยวก่อน กลืนก่อน โอเค คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย
เยอะจนเหนื่อย
คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ